รถทัวร์สายมรณะ ผมเดินทางจากสมุทรปราการถึงหมอชิตก็สามทุ่มกว่า ที่นั่นแออัดจัดเยียดเต็มไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตาเดินเบียดเสียดกันแทบจะไม่มีอากาศหายใจ ผมเดินเบียดเสียดผู้คนไปจนถึงห้องขายตั๋วแต่ต้องพบกับความผิดหวังเมื่อพนักงานขายตั๋วบอกว่าตั๋วเต็มหมดแล้วทำไงดีล่ะทีนี้ จะกลับสมุทรปราการรถประจำทางก็คงหมดแล้วจะมีก็คงแต่แท็กซี่เหมากลับก็คงจะหลายเงินเปลืองเงินโดยใช่เหตุเปล่าๆและเสียเวลาด้วย เอาล่ะวะเป็นไงเป็นกันขอนอนหมอชิตสักคืนพรุ่งนี้เช้าคงได้จองตั๋วแต่เช้า หลังกินข้าวกินปลาเสร็จหาที่เหมาะหลับสักงีบก็ยังดี จากเวลาสามทุ่มกว่า ถึงสี่ทุ่ม ห้าทุ่มมันช่างเป็นเวลานานเสียนี่กระไร ผมนั่งหลับหลับตื่นตื่นเพราะยุงเจ้ากรรมมันเยอะเหลือเกินมาสะดุ้งตื่นตกใจเมื่อมีมือเย็นๆมาเขย่าร่างผม คุณคะ คุณคะ คุณจะเดินทางไปจังหวัดมหาสารคามใช่ไหมคะ เจ้าของเสียงเป็นหญิงสาวสูงโปร่งผมยาวเสียงหวานเย็นชวนให้ขนลุก ผมมองเห็นหน้าเธอไม่ค่อยชัดนักแต่ก็อดที่จะแปลกใจไม่ได้ทำไมเธอถึงได้รู้ว่าผมจะเดินทางไปจังหวัดนั้น แล้วผมก็ได้หยุดความคิดนั้นลงเมื่อเธอพูดอีกว่า ว่าไงคะคุณจะเดินทางไปมหาสารคามใช่ไหม ใช่ครับ ผมตอบเธอ รถจะออกแล้วค่ะ คือคือผมไม่มีตั๋วนะครับจะไปได้ไง ไม่เป็นไรหรอกค่ะคือมีผู้โดยสารมาจองตั๋วไว้แต่เขาโทรมาบอกเลื่อนการเดินทางรถของเราก็เลยว่างหนึ่งที่ค่ะเชิญตามดิฉันมาสิคะ โดยความดีใจจะได้กลับบ้านเร็วขึ้น ผมรีบตามเธอไปอย่างว่าง่ายก็เลยต้องนั่งเงียบอยู่คนเดียวแล้วก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย มาตื่นอีกทีเมื่อมีเสียงรบกวนนั่นก็คือกลิ่นนั่นเอง กลิ่นเหม็นโชยเข้าจมูกแทบสำลักมันเหม็นคือขี้นี่ผมนึกขุ่นเคืองในใจว่าใครกันนะเอาของมีกลิ่นขึ้นมาบนรถแอร์มันอาจจะเป็นพวกปลาเค็มหรืออะไรสักอย่าง แต่ช่างมันเถอะ คนอื่นเขายังทนกันได้ก็แล้วทำไมเราถึงจะทนไม่ได้ ง่วงออกอย่างนี้นอนดีกว่าแต่พอจะเอนหลังนอนกลิ่นนั้นก็โชยแต่จมูกคราวนี้เหม็นกับคราวแรกอีกมันไม่ใช่กลิ่นปลาเค็มอย่างที่คิดเสียแล้วสิ แต่ผมก็ลืมกลิ่นนั้นเสียสนิทเมื่อแอร์โฮสเตสสาวงามนางนั้นมายืนอยู่ข้างๆผม คุณคะ รับบริการจากเราด้วยค่ะ เธอพูดพร้อมยื่นกล่องใส่อาหารมาให้ ผมรับของนั้นไว้พร้อมกับยิ้มให้เธอเธอยิ้มตอบผมด้วยความยินดีและด้วยความกระล่อนของผมรีบถามเธอว่า คุณครับพอจะบอกชื่อคุณได้ไหมครับ วันนาค่ะ เธอพูดพร้อมหันหลังจะเดินจากไป คุณครับคุณสวยมากครับ เหรอคะ ใช่ครับ แล้วอย่างนี้ล่ะสวยไหม เธอค่อยๆหันหน้าช้าๆมาหาผมคุณพระช่วยนี่มันอะไรกัน หน้าที่ดูว่าสวยเมื่อกี้บัดนี้เต็มไปด้วยเลือดไหลเยิ้มตามใบหน้าและลำตัว กะโหลกหายไปข้างหนึ่งพร้อมดวงตาถลนออกมานอกเบ้าจะหลุดไม่หลุดแล ผมเห็นแล้วตะลึงเหงื่อผุดออกมาเต็มหน้าทำอะไรไม่ถูก เฮ้ยช่วยช่วยด้วยผีหลอก ผมฉุดคนที่นั่งข้างๆเพื่อจะวิ่งหนีเป็นเพื่อนกันอะไรกันนี่แขนเขาแขนเขาหลุดติดมือผมมาด้วย ผมเหวี่ยงแขนนั้นไปที่ประตูรถดังสนั่นคนในรถต่างลุกขึ้นทุกคนจ้องมองมาที่ผมสายตาแดงก่ำเลือดเปรอะเปื้อนตามร่างกาย โอ้ยนี่มันอะไรกันบนคันรถเต็มไปด้วยผีทั้งนั้นคุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วย พวกมันส่งเสียงหัวเราะอย่างชอบอกชอบใจแต่ผมแทบจะล้มทั้งยืนผมวิ่งไปทางไหนพวกมันก็รายล้อมกันเข้ามา ต้องร้องอย่างสุดเสียงอีกครั้งเมื่อเห็นรถบรรทุกสิบล้อวิ่งออกมาจากทางแยกข้างหน้าอย่างรวดเร็ว โครม เสียงดังสนั่นความรู้สึกของผมก็สู่ปกติอีกครั้งเมื่อมีคนมาเขย่าร่างผม คุณ คุณ คุณเป็นอะไรนะ ผมลุกขึ้นมามองหน้าผู้ที่มาปลุกผมอย่างงงๆแล้วมองออกไปรอบๆเห็นผู้คนต่างมองมายังผมเป็นสายตาเดียวกัน นี่มันหมอชิดนี่ คุณเป็นอะไรเห็นร้องเสียงดังลั่นเชียวนึกว่าคุณเป็นอะไรเสียอีก ไวเท่าความคิดผมหยิบกระเป๋าได้รีบออกไปจากที่นั่นด้วยความเขินแต่ยังไม่ไวที่จะถูกคนเหล่านั้นมองตามบางก็หัวเราะกันคิกคัก เมื่อผมเดินออกมาห่างจากที่นั่นแล้วดูนาฬิกาที่ข้อมือบอกเวลาตีห้าครึ่ง พอดีมีคนขายหนังสือพิมพ์ผ่านมาก็เลยซื้อไว้อ่านแก้เซ็งฉบับหนึ่งมีหัวข้อข่าวหนึ่งเขียนบอกว่า รถทัวร์สายมรณะบวกรถสิบล้อคนตายนับสิบบาดเจ็บอีกระนาว ผมพลิกอ่านคืนวันเกิดเหตุคือวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมานี่เอง หนึ่งในจำนวนนั้นมีรายชื่อพนักงานสาวแอร์โฮสเตส วรรณาทรัพย์เจริญ คงจะเป็นคนเดียวกันกับที่ผมเจอเมื่อคืนนั่นเอง เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ เรื่องที่สอง ไม่ว่าอย่างไรผู้หญิงไม่ควรเป็นที่รองรับอารมณ์ความใคร่ของใครทั้งนั้น น้องไมค์เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบเก้าเรียนอยู่มหาลัยหนึ่งใกล้ๆกับที่ทำงานและที่อยู่ผม น้องรู้จักกับดาวรินยาและเจ้ากองบอกให้ผมคุยกับน้องเพราะน้องมีอาการแพนิคและซึมเศร้าอยู่ด้วยกัน ผมถามว่าจะช่วยได้อย่างไรแค่พูดคุยกัน ดาวรินยาบอกว่า ลองให้น้องอ่านเรื่องที่ผมเขียนน้องได้ข้อคิดหลายอย่างเลยอยากคุยด้วย เลิกงานบ่ายสามนั่งรถมาที่มหาวิทยาลัยที่น้องเรียนเจอดาวรินยากับก้องก็ทักทายแล้วชี้ไปที่เด็กผู้หญิงในชุดนักศึกษาที่นั่งหันหลังบนเก้าอี้ในร้านกาแฟ แล้วดาวรินยาเหมือนโทรไปบอกให้น้องหันมาแล้วพยักหน้า ผมเดินเข้าไปหา น้องในชุดนักศึกษารัดรูปกระโปรงทรงเอสั้น พอถึงฝั่งตรงข้ามผมก็ยิ้มแล้วเอ่ยทักทาย สวัสดีครับ จะนั่งน้องบอกเดี๋ยวก่อนครับพี่ผมก็เลิกขิวประมาณว่าทำไม น้องเอามือปลดกระดุมเสื้อเม็ดแรกออกให้เห็นหน้าอกเลยแล้วบอกว่า พี่ลองมองหน้าหนูคอหนูขยับมาร่องหน้าอก แล้วมองสะโพกหนู ต้นขาร่างกายหนูทั้งหมดทีค่ะ ผมถามว่าทำไมล่ะครับในแววตาที่ดูกังวลนั้นบอกว่าให้ผมทำผมก็ทำนะมองตามที่น้องบอก พอมองเสร็จจากตาที่แอบซ่อนความหวาดกลัวนั้นดูผ่อนคลายแล้วเริ่มมีรอยยิ้ม บอกว่า หนูคุยกับพี่ได้สบายใจเพราะในสายตาที่พี่มองหนูนั้นไม่ว่าจะตรงไหนไม่มีท่าทีล่วงเกินเลย พอดีมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาดีน่าจะรุ่นเดียวกับน้องเดินมาเห็นมองแล้วก็ยิ้มและกัดมุมปากแถมยังกลืนน้ำลายด้วยน้องไม้ถึงกับสั่นเดินมาหลบหลังผม ผมก็มองหน้าน้องผู้ชายมันคงคิดว่าผมเป็นน้าหรือพี่ชายน้องเขาเลยเดินไป น้องจึงเล่าให้ฟังว่า เมื่อปลายปีก่อนน้องไปทำงานหลังเลิกเรียนกลับดึกเกือบห้าทุ่ม คืนนั้นไม่มีรถวินหรือแท็กซี่จำเป็นต้องเดินเข้าซอย ระยะทางถึงบ้านแค่สองร้อยเมตรแต่มีหอที่กำลังสร้างอยู่จะพ้นไป มีผู้ชายคนงานก่อสร้างดักหน้าสามคนน้องตกใจมองหาคนช่วยเพราะรู้ว่าไม่ปลอดภัยแน่ กำลังจะวิ่งคนข้างหลังเอามือปิดปากคนข้างหน้าต่อยท้องจนตัวงอแล้วเอามือฉีกเสื้อออกอุ้มน้องไปในไซต์งานหอพักนั้นเอาผ้ามัดปากคนหนึ่งจับแขนอีกคนจับขาพวกมันผลัดกันเรียงคิวขืนใจเธอ โดยความที่มันมืดจึงมองเห็นหน้าไม่ชัด พอสาแก่ใจมันก็ต่อยท้องน้องจนสลบ ตื่นขึ้นมาตีสี่กว่าเจอชุดนักศึกษาข้างตัวหยิบมาใส่เดินกลับบ้านทั้งน้ำตา พ่อแม่ยังไม่ตื่นเดินไปร้องไห้อยู่ห้อง ผมถามทำไมไม่บอกพ่อแม่ไม่แจ้งความ น้องบอกมันขู่ว่า มันรู้จากคนในครอบครัวหนูเท่าเรื่องถึงตำรวจจะฆ่ายกครัว ตั้งแต่นั้นมาน้องไม้ก็กลายเป็นแพนิคเจอผู้ชายคนไหนหากมองด้วยสายตาลวนลามหรือแท้ลมน้องจะสั่นและน้ำตาไหลออกมาเองโชคดีที่เพื่อนที่มหาลัยหรือคนใกล้ตัวไม่มีใครมองน้องแบบนั้น แต่กลับกันหากน้องต้องไปอยู่ในสังคมอื่นเจอคนที่ทำให้แพนิคน้องจะดิ่งมากจนบางทีเป็นซึมเศร้า น้องได้อ่านเรื่องผมหลายเรื่องได้ข้อคิดหลายอย่าง ผมถาม ได้อย่างไรอธิบายให้พี่ฟังได้ไหม อย่างเรื่องผู้เสียสละ หากคนเป็นพระเขาคิดไม่ได้เห็นเพื่อนรักมานอนกับเมียตัวเองถ้าเป็นคนอื่นคงเข้าไปทำร้ายคนทั้งสองถึงตายแล้วแต่เขากลับเลือกยกสิ่งที่รักที่สุดทั้งสองคนให้อยู่ด้วยกัน หรือเรื่องหัวใจคนรอถ้าเจ้านางพิมพิสารนั้นเจอคนรักเก่ากลับมาบางทีเธออาจทำให้เขาตายที่นั่นเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันแต่เธอกลับขอให้เขาปลดปล่อยเธอจากพันธนาการสัญญารักที่เคยมีให้กันเท่านั้นเอง หรือเรื่องมาลัยสามชาย แม้ผีที่ผิดหวังจากความรักสามครั้งก็ยังไม่คิดพรากคนที่มาอยู่ที่ของเธอ เธอแค่บอกให้เขารักกันดูแลกันจะได้ไม่มีชีวิตคู่ที่โชคร้ายเหมือนเธอ ผมก็คิดในใจ น้องสงสัยอ่านมาเยอะแต่ก็ดีใจที่น้องได้ข้อคิดจากเรื่องที่ผมเขียน ผมบอกว่าที่ให้พี่มองถามว่าพี่รู้สึกอย่างไร รู้ไหมถ้าลูกสาวพี่ยังอยู่คงอายุเท่าน้องนี่ละและลูกสาวพี่คงใส่ชุดนักศึกษาพอดีตัวเพราะมันดูเข้ากับตัวมากกว่าชุดแบบนี้ น้องไม้ยิ้มแล้วบอกว่า ปกติหนูก็แต่งแบบนั้นละแต่วันนี้แต่งมาลองใจและอาการพี่ดูซึ่งหนูเข้าใจแล้วว่าทำไมดารินยาบอกว่า พี่เป็นคนที่ไม่เหมือนมีอะไรแต่เวลาคุยด้วยแล้วสบายใจ แล้วผมกับน้องก็คุยกันอีกสักพัก มีการให้กำลังใจและอย่ากลับบ้านดึกอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า สุดท้ายน้องอยากอ่านเรื่องผีเรื่องใหม่ทวงถามเมื่อไหร่จะลงสักที ผมบอกช่วงนี้ทำงานหนักเดี๋ยวเลยวันที่สิบห้านี้คงได้ลงใหม่ น้องจะเอาค่าเสียเวลาให้ผมผมไม่รับไหวบอกว่าแค่เห็นน้องยิ้มพี่ก็ได้ค่าจ้างแล้ว นั่งรถกลับมามีข้อความเข้ามีเงินโอนมาพันหนึ่ง แล้วดารินยาบอก หนูให้พี่ไว้ใช้นะคะพาน้องใหม่มาเที่ยวห้างน้องไม่เคยยิ้มสดใสแบบนี้นานแล้วขอบคุณพี่มากนะคะว่าแต่เสือหานแอบเป่าคาถาอะไรใส่น้องเป่าเนี่ย มีแซวด้วย เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ น้องไมค์ขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ